มีอ่างสองสามคำนะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมนะครับผมก็บ่าวเกศในคลิปนี้นะครับ ผมนะครับ ก็นะครับ พามาชมนะครับ การถ่ายทอดนะครับของพันธุกรรมนกเขานะครับว่านะครับ พอเป็นแบบนี้พอมีคู่อ่างลูกออกมาสิอ่างบองสินะครับ ผมผมลองผสมพันธุ์บ้างนะครับ ผม เดี๋ยวรอชมกันครับ นี่ครับอาจารย์ทุกท่านนะครับ นี่คือเป็นนกที่ผมผสมขึ้นมาเองนะครับ ผม นะครับ พอเขานี่สิเป็นนก คู่อ่างนะครับ ผมนกหมานนะครับ เจ้าด่างตัวปีกด่างตะกี้นะครับ ผมนะครับ ครับได้ลูกไว้ตัวเดียวนะครับ ผม ลายปีกไม่รู้ว่าสิเป็นตัวผู้บ่ผมก็เบิ่งก้อยกับก้อยโผอยู่เด้ครับ เนาะ ก้อยกับโผอยู่นะครับ กำลังเสียขึ้นครับนกได้ขวบเลยขวบมาแล้วล่ะครับ มีอ่างสองสามคำนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ฝึกแต่ฝนยังบ่ขาดนะครับ ผมเคยลงแบงค์นะครับตัวนี้นะครับ ผมเคยลงแบงค์นะครับตัวนี้สิบสามใบแดงนะครับ ผมนะครับเป็นนกคู่อ่างนะครับ นิ่งดีครับแต่ว่ามันทายขนพึ่งจะเต็มขนใหญ่เพิ่งจะออกไปแล้วก็ขนโตยังทายอยู่นะครับ ผมก็ยังไม่ได้ฝึกนะครับยังไม่ได้เอาเขาพะเนียดเนาะนะครับ เป็นนกหนึ่งกุกนะครับเสียงกลาง กลางคืนอยู่แล้วครับผมนะครับ เคยลงแบงไว้สิบสามแดงนะครับอ่างตัวนี้ตัวนี้นะครับเป็นนกลูกนะครับ กำลังมานะครับมันกำลังเต็ม เป็นนกสองกุกนะครับตัวนี้สองกุกนะครับ ถ้าตามตำราหางก็เก็บดีอยู่ครับผมนะครับ กำลังคึกกำลังสิขึ้นขนเพิ่งจะเต็มนะครับ นี่ครับ กระสอบที่นะครับ อาจารย์ทุกท่านเห็นเป็นเป็นเอียดนะครับผมดินเอียดนะครับจนเกิด พวกเม็ดผักเม็ดหญ้านะครับผมนี่ครับออกมาเป็นสอบเนาะนะครับ อาจารย์อ้วนพาไปเอามานะครับว่าสินะครับ แต่งให้เพิ่นนะครับ ไม่มีเอียดกินนะครับ เนาะ การเลี้ยงนกที่นะครับครบเครื่องครบ ถูกวิธีก็ต้องมีน้ำนะครับ เขาไม่วินเลดเนาะของผมขาดแต่ดินนะครับผมเดี๋ยวผมว่าสิลอง เอาดินใส่ขุนเพิ่นให้ ให้เพิ่นจวดนะครับ จวดจาดนะครับเนาะนะครับ ก็ฝากถึงอาจารย์ทุกท่านนะครับเนาะ เลี้ยงนกเขาก็ต้องให้กินครบนะครับผมเนาะนะครับอาจสิประมาณนี้นะครับผม พามาชมว่า พอเขามีอ่าง สองสามคำหมดเลยครับแต่ว่าลูกบ่อ่างนะครับผม บ่รู้ว่ามันถ่ายทอดได้แม่หรือว่าได้พ่อนะครับแต่ว่าพ่อนี่มีอ่างแต่ว่าลูกบ่มีนะครับ แต่สนับปีก งามดีอยู่ครับผม สนับปีกอะถือว่าสวยนะครับนกเพิ่งจะเต็มนุ่มนะครับเพิ่งจะขวบ มาหนีนะครับผมเนาะ ครับโอเคขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ